ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราทุกวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
นี่หน่อยสิเขียนแบบนี้หน่อย
อ๋อนี่เขาปลูกเยอะ มีหลุมที่เหลือมึงไว้เนี่ย
นี่ไงบ่อน้ำเขาไงน้ำเต็มเลย
เขาขนฟางมาเกือบหมดแล้ว
บ่อนี้ลึกประมาณไหนนะคุณดู
โอ้บ่อเป็น
เดี๋ยวบอกนะอาบน้ำตรงนั้น
ใช่นะกลาง
กลางมุ้งตรงนี้มันยัง ดูดีกว่าไปกลางที่วัด
พี่ซันมารับไหมเนี่ย จ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่แปลงพี่ซันค่ะสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะ
จ้า
วันนี้เรามาทำอะไร
มาเอามือค่ะ
อยากกินถั่วเขียวต้มน้ำตาลด้วยนะ
โอเคนิดนึงเนื่องจากว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็จริงอะแต่ตราบใดที่เราต้องใช้เงินอยู่นะแล้วก็คิดว่าเอาส่วนนั้นนะคะ มาปลูกมะขามเนี่ย เนื่องจากว่ามันปลูกได้ โอเคไม่พูดถึงขั้นตอนการปลูกเนี่ยเดี๋ยวพี่นันจะอธิบาย คือมะขามเนี่ยไม่ต้องการการดูแลเยอะสองนิดน้ำน้อย หลังจากที่ปลูกไปแล้วประมาณ 2-3 ปี ก็จะได้ผลผลิต เราก็หวังว่า 2-3 ปีเราก็จะได้ผลผลิตจากเขา ก็นั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เอาส่วนหนึ่งเพื่อมาปลูกอยู่ตรงนั้นเพื่อเราจะได้มีรายได้เข้ามานะคะแล้วก็ ที่ตรงนี้มีประมาณ15ไร่นะคะก็ขุดไปเมื่อปีที่แล้วพระอาจารย์อาร์ตมาออกแบบให้นะคะก็มี3บ่อ1 2แล้วด้านหลังนะ3ข้างหน้าตรงที่เป็นซุ้มที่เขียวๆด้านหน้านั้นมีบ่อเก่าอยู่อันนึงลึกประมาณ2เมตรซึ่งปัจจุบันไม่มีน้ำละ ปัญหาของที่นี่คือน้ำแล้ง น้ำมีน้อยแล้วก็ฝนตกน้อยมากเป็นที่หลังฝนเขาเรียกเงาฝนเมื่อก่อนไม่รู้เดี๋ยวนี้รู้ซึ้งเลยว่าเป็นยังไงนะคะ แค้นใจมากแบบโอ้ฝนตกมืดฟ้ามัวดินมาแล้วเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกพัดไปเลย แล้วเป็นอย่างนี้เป็นประจำแต่ก็โชคดีหลังจากที่ขุดแล้วเนี่ยมันก็มีฝนตกลงมาครั้งหรือ2ครั้งเมื่อปีที่แล้วนะคะ2ครั้งเท่านั้นเองแล้วก็เก็บน้ำได้ประมาณ 40% ของบ่อ แล้วก็อยู่ถึงจาก ตอนโน้นมาถึงตอนนี้ก็เหลือน้ำประมาณสัก 20% แล้วปีนี้มีฝนตกเข้ามาก็ขึ้นมาสักประมาณ 50% ของบ่อนะคะ เรามีอยู่ประมาณ3บ่อซึ่งตอนที่ทำเนี่ยก็คิดว่าเอาน้ำมาพอประมาณเพื่อจะมาปลูกโน่นนี่นั่นให้มันพอกับน้ำแต่ปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่า ก็ไม่กล้าปลูกอะไรเยอะมากกลัวไม่พอ ก็เท่าที่เห็นคือเนื่องจากอายุเยอะแล้วขับรถไปถึงที่นี่ก็หมดแรงแล้วไม่ต้องทำอะไรก็เลยตั้งใจว่าจะปลูกบ้านไหนๆก็ต้องมีบ้านตอนแก่เนาะ สุดท้ายแล้วก็โอเค ก็ได้บ้านมาหลังหนึ่งก็มีที่อยู่แล้วก็ปลูกรอบๆบ้านบ้านเสร็จเมื่อประมาณเดือนมีนา แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ เป็นเรื่องเป็นราวก็ประมาณปลายมีนาเมษาสิ่งที่เห็นนี่ก็คือที่เราปลูกอยู่รอบบ้าน ดิฉัน ทำคนเดียว คนแถวบ้านนี่ก็บอกอันนี้เป็นบ้าเลยนะไอ้นี่ทุกวันขึ้นมาทำทำแล้วก็ไป ทีนี้ เนื่องจากหลาย ๆ อย่างก็อายนะคะไม่เรียบร้อยขุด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 เสร็จ system เอาวางก็ดูเป็นโดยปัญญาของเรานะพอสมควรโอเคนะใหญ่สูงมากต่ำมาก เสร็จแล้วก็ รดน้ำถึงเห็นฟางโอ้โหอยู่ไกลมากไม่มีแรง จริงเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกระหล่อมกระแหลมอย่างที่เห็นนะคะแต่พอค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ให้เพื่อนบ้านมาตี ตกลงตรงนี้มี15ไร่ตรงที่ตรงนี้ประมาณสัก4ไร่เป็นบ้านกับบริเวณนี้ ด้านหลังจะมีนาอยู่ประมาณสัก4ไร่5ไร่ แต่เอาจริง ๆทำได้ประมาณ4ไร่ แล้วก็ถัดไปฝั่งโน้นก็จะเป็นที่ที่ดอนสักนิดนึงก็จะเป็นส่วนที่ปลูกมะขาม เพราะฉะนั้นพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่อาจจะไม่สวยมากนะเพราะว่าเราขุด นู่นนี่นั่นไปเพราะฉะนั้นมะขามจะวางเป็นตรงๆ ได้ไม่เท่าที่ควร3ไร่แรกด้านโน้นนะคะ ก็จะวางเป็นแนวไป ปักไม้ไว้ให้แล้ว เมื่อวานนี้ให้คนมาผ่านมาตี เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วจะขุดได้ไม่ยากนัก จะมีบางที่ที่แข็งๆ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ปักไม้ไว้ก็เอาไว้ไม่ได้ให้เพราะว่า รถก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน
อย่างนี้ก่อนได้ไหมครับ ในส่วนของการปลูกมะขามนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดหลุม เตรียมหลุมนะครับ ส่วนจะปลูกได้กี่ต้นก็ค่อยว่ากัน แต่จะตั้งใจว่าจะขุด
ขุดหลุมให้ครบ
ขุดให้ครบก่อน100หลุม
เน้นหลุมเพราะว่าปลูกเนี่ยผมว่าตัวพี่ซันคนเดียวก็ปลูกได้
นะครับ ขุด
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมีการแบ่งทีมนะคะ ทั้งหมด 1 ก็คือทีมขุดนะคะ ขุดหลุม 50คูณ50 นะคะ 2 ก็คือทีมอะไรคะพี่
สองทีมอะไรนะ
ผสมปุ๋ย
ผสมปุ๋ยใช่
นะคะผสมปุ๋ย 3 ก็คือทีมยกฟางนะคะขนย้ายของแล้วก็ 4 ก็คือทีมปลูกก็คือทีมของ
เรา
เองนะคะ แล้วก็ทีมสุดท้ายก็คือ
บริการค่ะเป็นพวกเสิร์ฟน้ำและดูแลอำนวยความสะดวก
ให้กับพวกเราแล้วก็ถ่ายภาพนะคะ ก็ทีมของเราก็จะมี 5 ทีมด้วยกันนะคะ
โมโตปลูกใช่ไหมโมโต
อันนี้หน่วยแล้วนะครับพี่
หน่วยลำเลียงปุ๋ย
ครับ
นี่ค่ะเรา ก็ขุดหลุมนะคะ50 คูณ 50นะคะหรือ50กว้าง50นะคะ เสร็จแล้ว เราก็เอาขี้วัวนะคะที่แบบ นี่ขี้วัวที่แบบนานแล้วเนาะมันไม่ร้อนแล้วนะคะผสมกับดินนะคะประมาณ 25% นะคะ แล้วก็ดินมากลบนะคะ กลบกลบกลบแบบนี้ก่อนแล้วก็ เราก็จะกลบอีกทีหนึ่งนะคะ
12ค่าปั๊มอีกค่าปั๊มประมาณ 7,000 ก็20,000
เก็บร่างฟางไปรอมาลุยแล้วนะ
น่ะพี่โอ๋นะ
ลุย
ไปเลยเลย
เอาใส่รหัสลุยครับเร็วใส่รหัสลุย
11 โมงแล้วครับ
มาเนี่ยผมเอามาน่ะ ไล่ละภูมิ
แสบตาหน้าดู
ฝนเยอะไหมพี่ที่สุพรรณ
สุพรรณแรงกว่าฝนนครนายกอีกพี่
ไม่นี่ชื่อทะเลโบกอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นที่ดอนใช่ไหมพี่แนน แล้วมันเป็นทะเลสาบอยู่ข้างบนนี้ แล้วตอนหลังมันก็แรงไป
เราเลย ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า หลายคนเหนื่อยยากลำบากหนักหนา กว่าจะได้มาเปลืองแรงเปลืองทุน กินอาหารให้หมด
คนอดยังมี
เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิของจริง เชิญรับประทานอาหาร เต็มที่เลยครับ
ที่พัดใช้ได้พัดไม่แพ้
วันนี้เลยไปมุ่งยังลอยว่าลุ่มเลย พูดก่อนแล้วก็มากินข้าว
ได้ได้
นี้มันต้อง
แล้ว เดี๋ยว อันนี้ก็คือมอเตอร์จะใช้ในการเกษตร ส่วนมากจะใช้ก็ ดึงน้ำ
เดี๋ยวนะไอ้ตัวมอเตอร์เนี่ยคือมันตามพวกอู่รถเก่าๆเขาวาง
มีรถเนี่ยรถทุกคันที่เราขับมาเนี่ยมีทุกคันเลย
ชาร์จคือปั่นจากเครื่องเป็นไฟเข้าแบตเตอรี่
เอาไว้ชาร์จไฟในรถเราเลยแหละครับ ใช่ครับเลยชาร์จ ทีเนี้ยมันจะมี 12 24 ถ้าเป็น 24เป็นจะเป็นรถใหญ่ แค่นั้นเองถ้ารถอย่างเรานี่ก็เป็น 12 ทั้งหมด รถบัสรถ
ซึ่งถ้าไปซื้อมือสองตามอู่เก่า
ไม่น่าจะเกินถ้าซื้อเสียนะ ผมว่า100ก็หรูแล้วนะสำหรับช่าง
100หรูเลย
ใช่ไหมแม่เหล็กเราใส่ปุ๊บเนี่ย เวลาเราสวมไปมันจะค้ำตรงนี้ไง เราก็กึงให้มันยุบลงไป แล้วก็แม่เหล็กวาง แล้วการวางแม่เหล็กก็คือว่า มันจะมีขั้ว อันนี้ ก็คือ หายไปไหนแล้วครับแม่เหล็ก ไปอ๋อนี่ ก็คือเราต้องใส่สลับกัน ดูดกับไม่ดูดแค่นั้นเอง อันนี้ดูดใช่ไหมครับสมมติว่าเราใส่ดูดไปแล้ว ไอ้ขั้วต่อไปก็ต้องเนี่ยผลัก อย่างนี้อันนี้ก็ดูดอันนี้ผลักแบบนี้ มันเปิดได้ครับ แต่ ผมก็ยังไม่ได้ไปใช้จริงจังแต่ตอนนี้ น้องมันเอาไปใช้กันแล้ว
เรายังต้องขุดแล้วก็เอาดินไปกลบ เพราะไม่ให้น้ำมันลงตรงนี้อีกแล้ว
แต่ว่าไอ้ฝั่งนู้นมันไม่มีปัญหาเพราะว่านั่นมี
กินแล้วค่ะเดี๋ยวอาจารย์ปัญญากินไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินตัวค่ะ
ตะเคียน โอ้โห
นะเอาเป็นว่า เราต้องรักษาแผ่นดิน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพึ่งตนเอง และสร้างความมั่งคั่งใหม่ ให้แก่แผ่นดินไทย ให้จงได้ ทั้งหมดกล่าวบทพิจารณาอาหารพร้อมกัน ในโลกนี้ยังมีคนที่จนยาก ต้องลำบากสารพัดแสนขัดสน อย่ากินทิ้งกินขว้างตามใจตน สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน
ไม่ใช่มูตูใช้ พี่บ๊วยไม่ได้นะเนี่ย
รู้ไหมว่าระดับ
น้ำก่อนนะพี่
คิวยาว
อันนี้
หลายห้อง
ผัดบุ้งไฟนรกใช่ไหมพี่
ไปเลยไปนอน
จริงต้องเป็นเด็กสมบูรณ์นะถึงจะโอเค
อันนี้อะไรพี่
งวนศูนย์ งวนเชียงนะ
อ๋อ งวนเชียงงวนศูนย์
งวนเชียงงวนเชียง
ต้นไปยืนลองนู้น
ครับ
เอาจริงๆพี่
โยนไปให้ จริง
ดูมีแต่พี่ๆรักเรากันเลย
ถ้าไม่มั่นใจก็อันนี้ได้นะ
โยนด้วยมีโยนด้วยเหรอพี่
ลืมเอากระทะประจำกายมา กระทะอยู่ที่ไร่ ลืมพกมา
น้ำตาลทรายใช่ไหมพี่ เชฟผมไม่บอกเลยอะ
ใช่ต้องอธิบายเองคนถ่ายคลิปต้องอธิบายเอง
วิธี
ถ้าเป็นกระทะที่มีหมูจับจะง่ายกว่า
โอ้ขอโทษกินนี่มัน <laughs> สุดยอดเลย
ชิมชิมนี่ขนาดเครื่องปรุงไม่ครบ
นี่ครับหน่วยกล้าตายของเราครับ
โอ้ผมผ่านมาหลายงานแล้ว
พี่บวยถ้ามีข้าวต้มสักถ้วยหนึ่งโอ้โหแรงมากเลยนะ
ข้าวมีครับ
ไม่ใช่ข้าวต้มข้าวต้ม
ชิมก่อน
ร้อนนะระวังปาก ไอ้นี่เกาะติดจริงเลย
ให้มันรู้บ้าง
ลองด้วยดี ทางตรงครับไม่ใช่ทางอ้อม สุดยอด
อร่อย10 ดาวให้กี่ดาวพี่
ฮะ
10 ดาวให้กี่ดาว
โอ้11เลยครับเนี่ย หากินได้ไหมครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะมี ที่มันอยู่ต่างประเทศนะที่มันอากาศหนาวๆมีหิมะอยู่ด้วยอ่ะ
ขนมเลยวะ
ต้องการคืออะไรนะ ขนมอะไรเราชิมว่ามันแต่ว่าตอนนี้นะคะอากาศหนาวมากเลยนะคะขนมนะคะยังมีหิมะเกาะเลยนะคะ
กัดคำแรกไปแล้วรู้สึกไงคะ
หิมะเกาะปาก
คำแรกเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ อธิบายแบบอันนี้ดิ
นี่ก็บอกไปไม่ซันหนาวแต่หิมะเกาะปาก
ที่เอาแบบว่าแบบที่เป็นหนัง
หนาวเป็นหิมะเกาะปาก
หิมะเกาะปากด้วย น่ากินอร่อยมากลองชิมดูเนี่ย
<laughs>
นี่ก็เดโวมาดูดจากนี่นะ ดูดจากถังอ่ะแล้วก็ฉีด ไม่ต้องขนนะเราเทใส่
คือเมื่อเช้านี้พอดีคุยกับพี่ทุเรียนที่เป็นพี่เลี้ยงตรงนี้นะคะเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น เราบอกไอ้อย่างที่เมื่อคืนนี้พี่อำนาจให้ไอเดียว่า วิธีการที่เขาบอกมาได้แต่ว่ามันต้องน้ำเต็มบ่อ
ใช่
แต่ทีนี้ถ้าเกิดน้ำครึ่งบ่อมันเอาไปนิดเดียวแล้วก็ทำอีกมันก็ไม่คุ้มกับการที่ต้องลงทุนทำตั้งเยอะแยะใช่ไหมคะแต่ของซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกวันหนึ่งเราก็ต้องได้ใช้โอเคเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการขุดบ่อบาดาลอ่ะ เราก็ต้องพยายามตรงนี้ให้รอดใช่ไหมคะก็เลยคุยกับพี่ทุเรียนก็บอกโอเคงั้นไปเอาไอ้ปั๊มก๊อกแก๊กซึ่งส่วนตัวก็ไม่รู้นะอีหน้าตาปั๊มก๊อกแก๊กหน้าตาเป็นยังไงก็ไปเอาปั๊มก๊อกแก๊กแล้วมาจุ่ม แล้วก็ไปลด นั้นบางอย่างก็ต้องอาจจะต้องจ้างเขาทำงั้นซันก็คิดว่าเรามาห่มฟางเดี๋ยวไปจัดการ ให้มันเยอะๆหน่อยแล้วก็ใส่น้ำให้มันชุ่มๆเข้าไว้อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยปวดร้าวมากถ้าต้องจ้างคนคนหนึ่งทำงานอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ก่อน เบื้องต้นก็จะเอาวิธีนี้ไปก่อนค่ะ
มันยังมีรูรั่วที่มันเป็นระแหงรั่วลงไปเลยผมอุดไป2 รูแล้ว
ค่ะมันก็ยังมีอีกใช่ไหมคะ
แต่ ยังเหลือต้องเช็คเรื่อยครับพอเราเอาน้ำใส่ต้องเช็คว่าน้ำรั่วลงข้างล่าง
แล้ว มีความประทับใจมากนะคะแล้วก็รู้จักเพื่อนใหม่หลายคนซึ่งแบบว่า ประทับใจนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่อำนาจด้วยนะคะที่มาพาทำตรงนี้ <laughs> ซึ่งไม่งั้นยังคิดไม่ออกเลยแบบเป็นไอเดียที่ดีมากแล้วก็ happy มากขอบคุณจริงๆ
อ๋อจ้ะ
<laughs>
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด